สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกของมื้อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้แอดผ้าพาพี่น้องบรรเทาสุขุสกอนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ปู่มาเน้นย้ำตัวเลขเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อตัวเลขชุดนี้นะคะนำไปซื้ออ่าแนวทางเพื่อนบ้านก็ได้นะคะ เพราะว่าปู่เราให้ แนวทางมื้อวันศุกร์นะคะให้รัฐบาลไทยนี่แหละแต่ว่าผันมาออกเพื่อนบ้านลาวนะคะ ปู่เราให้หนึ่งหกนะคะ พี่น้องคะ ไอชุดนี้คือกันนะคะ ปู่ว่าเอาไป ซื้อ เพื่อนบ้านลาวพัฒนามื้อนี้ก็ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้ค่ะ ตัวเลขของปู่วัดป่าอุดรสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
อืมอืมนะเจริญพร
ค่ะปู่มื้อนี้ ใกล้แล้ว ก็เลยมาถามนะคะปู่
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วเนาะ
ค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วค่ะปู่
ยี่สิบเก้า อืม แล้วปู่ก็มีฝันเพิ่มอยู่
ค่ะ
มีฝันเพิ่มอยู่ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ
ฝัน ฝันว่าเห็น เป็นองค์พระพระแบบเป็นเป็นพระแบบเป็นเป็นองค์อะนะ
ค่ะ
บ่แม่นพระเป็นคนเลยพระเป็นองค์แบบนั้นนะแตกซะเด้
อืม
แต่เก่าแต่เก่าผู้ฝันที่มันฝันเห็นอยู่ แต่หลายปีแล้วผู้จำได้ฝันแบบลักษณะนี้แต่ว่ามันนั้นแตกแตกแบบขัวลงเลยเด้หัวนั้นมัน มันแตกแบบอยู่ในโบสถ์หัวนั้นมันแตกแบบแตกแตกสลายเลยนะ
ค่ะ
หัวนั้น หัวนั้นผู้จำได้แต่ว่ามันบ่เป็นอยู่ในโบสถ์บัดนี้แต่ว่าอันนี้จักมันจะอยู่สถานที่ใดแต่ว่าสถานที่ผู้จำบ่ได้
ค่ะ
แต่ว่าพระเป็นองค์เพิ่นแตกนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันจะจะต้องเป็นเลขตัวแปรเอาอีกเพิ่นยังบ่ทันให้เป็นตัวอยู่คือสิบหกนะ
ค่ะปู่
ก็คือสิบหกเพิ่นให้เป็นตัวซั่นมันไปออกเล่าแล้วเนาะ
ออกแล้วค่ะปู่
เอเอมินโทรมาบอกสุผู้ฟังมื้อนั้นนะว่ามันออกเล่าแล้วนะเจ้ปู่ออกแล้วออกเล่าแล้ววันแหม
ค่ะ ก็ออกเมื่ออัน
แต่ปู่ลงไป
ออกวันศุกร์ที่ผ่านมานี่แหละค่ะปู่
เออ เขาเจ็บๆเลยสิ
เข้าล่างค่ะสิบหกค่ะปู่
เม็ดเดียวเลยเนาะปู่ก็ว่าเพิ่นให้สิบหก สิบหกเพิ่นก็คนที่ไปซื้อเลขเพิ่นก็ บอกว่าให้ซื้อสิบหกนะ
ค่ะ
มันจะไปออกเล่าเลยเนาะ
ค่ะปู่
แต่ว่ามื้อนี้ก็มันจะเขาเล่าก็สิมีให้อยู่เด้อเพราะว่าหาเที่ยนั้นหาเที่ยเขาเจ้าอยากไปซื้อแต่ว่าให้ทางรัฐบาลนี่ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคันเขาเจ้าอยากไปซื้อก็นั่นอยู่เพราะว่าผู้อยากมันไปเล่านะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ให้เดี๋ยวตัวสุดท้ายยังเอาเนาะตัวเดี๋ยวบอกเลขทั้งรัฐบาลก็เนาะ
ค่ะได้ค่ะปู่
แล้วลงให้คลิปเดียวกันนี่ล่ะถ้าจะผู้ใดอยากไปซื้อเพราะว่าเลขตัวนี้ไปซื้อทั้งรัฐบาลยันมันบ่ได้เพราะว่าเลขมันติดแปดนะ
ค่ะ
เลขมันติดแปดปูเลยว่ามันยันเขาเจ้าซื้อบ่ได้แต่ว่าที่ให้ไปอยู่เพราะว่ามันเป็นตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งรัฐบาลนี่ละ
ค่ะ
เลขที่ตุ้มปูเขียนไว้นั่นมันเป็นปูได้บอกสู่ฟังเมื่อนั้นว่าปูมาฝันว่าได้ขนเขาบนขึ้นนั่นมันมันเป็นเลขสามคู่
ค่ะ
มันเป็นเลขสามคู่ผู้เขียนไว้นั่นนะแต่ว่าแจ็คมันสิมาคู่ใดนะปฏิปูเปิดแล้วบ่รู้คันมันลงหอดสามคู่มันสิบ่หลายโพดบ่จังซี่นะ
ค่ะปู่
แต่ว่าเลขที่ปูเขียนไว้มันมีเอาลบตัวเลขเลยก็ได้เด้อ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นบ่ทันเน้นให้แต่ผู้ฝันยังซั่นล่ะเมื่อคืนนี้ก็เลย
ค่ะ
ฝันฝันเป็นสองตอนฝันตอนแรกกันฝันว่าพระองค์พระองค์พระพุทธรูปนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นแตกกันนะ
ค่ะ
แตกแล้วเขาผู้เคยฝันหนีงวดนั้นมันมันแตกอยู่ในโบสถ์แตกลงหมดเลยงวดนั้นมันออกว่ามันออกสุดศูนย์ตัว
อืมค่ะปู่
งวดนั้นงวดนั้นฝันเห็นอยู่โบสถ์ออกศูนย์ศูนย์แตกแตกหมดเว้ยสิตีตัวใดเนาะผู้ก็บ่รู้คือกันนะแตกสลายลงเลยหัวออกก็ยังแบบอยู่ในหุ่นในหนังแหม
ค่ะ
อันนี้บ่บ่แตกปานนั้นบัดนี้แตกแตกเล่าแตกนั่นผู้ได้ว่ากันนั้นเขาทิ่มว่าซั่น
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าซุ่มเขียนไว้นี่มันคือบ่ติดศูนย์ซั่นเด้นี่แต่ว่าปู่คิดว่ามันกันมันกันมันจะผู้ตีผู้ตีว่ามันต้องเป็นเก้าศูนย์จังซี่นะ
ค่ะปู่
เพราะว่าพระพระพุทธรูปนี่มันจะเป็นเก้าเด้
แม่นค่ะปู่
คันคันมันแตกนี่มันคันมันแตกเนี่ยมันจะเป็นศูนย์จังซี่นะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าซุ่มปูเขียนไว้นี่มันบ่มีเลขเจ็ดศูนย์นี่เพราะว่าปูเขียนไว้สามสามคู่นะมันไม่มีหกสี่สองแล้วก็ห้าห้าสี่เก้าแล้วก็ห้าหนึ่งเก้านะ
ค่ะ
ปูเขียนไว้สามตัวเขียนไว้แต่ว่าปูปูเขียนไว้ว่าเอ้าฝันว่าได้อันหอปานนี้มันคือบ่มาเข้าสามตัวเลยเขียนเลขหมู่นี้ไว้นะ
ค่ะ
บัดนี้ตกกลางคืนมาก็คือจังฝันดีนะฝันว่าได้ขนเขาหมดคืนจังซี่นะ
ค่ะ
เอ้ามันสิมาตัวใดเนาะบัดนี้ปู่เลยว่าบ่ทันได้ให้ว่ารอเบิ่งก่อนนะนะ
ค่ะ
บัดเมื่อคืนนี่ฝันมาฝันว่า เห็นพระแตกนั่นล่ะพระองค์แตกแตกเราก็ทิ่มตัวผู้วางของแตกเสียไว้หยังบางทีนะ
ค่ะ
ตับฝันว่าได้ขี่ควายควายมันโตใหญ่ใหญ่นั่งขี่ควายกับกับหมู่
ค่ะ
ขี่หลังควายควายนั่งอยู่ทั้งหลังควายปานขี่ช้างนะสูงไร
ค่ะ
นั่งนั่งอยู่ที่ควายสูงมันอยู่สูงอ่ะนะอยู่อยู่เทิงควายปกติคือหัวนั้นผู้กับฝันลักษณะแบบจังซี่ล่ะแต่ว่าหัวนั้นเป็นควายของอ่าของพระเจ้าอยู่หัวหัวนั้นหัวที่มันออก
ค่ะ
ที่มันออกอีหยังล่ะสี่สี่เก้าน่ะ
ค่ะ
หัวนั้นมันมาเบิ่นแต่ว่าหัวนั้นมันมีควายสองตัวแต่ว่าหัวนี้มันมีตัวเดียวตัวขี้น่ะแต่ว่าตัวหนึ่งอยู่ไกลๆพุ่นเหลียวเห็น
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ไกลๆพุ่นน่ะแต่ว่าตัวตัวขี้อยู่นี่ตัวเดียวตัวใหญ่มันเป็นควายตัวใหญ่น่ะนะ
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็เหลียวเห็นอยู่อยู่ไกลๆแต่ว่ามันบ่อยู่นำกันแหมแต่ว่าหัวนั้นก็หัวนั้นหัวนั้นแต่ว่ามีสองตัวจังซี่ลักษณะจังซี่ล่ะเออมันสิมาตัวนี้อีซั่นนี่
ค่ะ ค่ะปู่
หัวนั้นมันเป็นสี่สี่เก้าหัวนั้นปู่ฝันเห็นแต่ว่าหัวนี้ปู่ปู่นั่งอยู่เทิงหลังควายนะ
จ้ะ
แต่ว่าปู่ตีน้ำเดมันตีจะเป็นตีน้ำหาแต่ว่าบัดนี้มันตีมันเป็นสองตัวก็สิเป็นสิเป็นสิเป็นสี่หางสินะแต่ว่าคันสามตัวนี่ต้องเป็นสี่สี่เก้าสินะ
ค่ะปู่
วันนั้นเคยฝันเห็นจังซี่นะ
ค่ะ
มันจะมาเลขตัวนี้นะวันนั้นมันเห็นสองตัวควายเผือกตัวหนึ่งควายดำตัวหนึ่งได้หวนเป็นควายพระเจ้าอยู่หัวพร้อมนะมีหอดทหารมา
อืม
อารักขานะ
ค่ะ
บัดนี้บัดนี้ปู่เลยตีเออบ่แม่นมันมันบ่แม่นออกสี่สี่เก้ามันออกมันออกสี่สี่หกบ่เหรอ
โอ้ ข้าน้อยจำบ่ได้นะคะปู่
มันหันหัววันนั้นมันหันหัวแม่นแม่นแม่นมันออกหันหัว
ค่ะ
บ่แม่นสี่สี่เก้าผู้ตีสี่สี่เก้ามันออกสี่สี่หกไปได้แท้
อืม ค่ะปู่
ผู้จำได้แล้วผู้จำได้แล้วเออผู้ให้ในทางสี่สี่เก้าบัดนี้ผู้บ่ได้หันหัวให้คือจังงวดนี่ละงวดที่แล้วผ่านมาผู้ก็ให้เก้าเจ็ดหกกันนะมันก็ออกเก้ามันก็ออกเก้าเจ็ดเก้านะ
ค่ะ ค่ะ
งวดที่ผ่านมางวดที่เมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
งวดวันที่สิบวันที่สิบเจ็ดเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
บัดนี้ผู้ว่ามันสิมาตัวนี้บ่ซั่นนี่มันมันเป็นสี่สี่หกงวดนั้นผู้ฝันลักษณะอันที่ว่าแต่ว่าผู้นี่นั่งอยู่ทั้งหลังทั้งหลังห้วยเลยนะงวดเนี่ยงวดงวดนั้นบ่ได้ขี่เลย
ค่ะ ค่ะ อืม
งวดนั้นบ่ได้ขี่เห็นงวดนั้นงวดนี้นั่งนั่งอยู่ทั้งหลังห้วยเลย
ค่ะ
แต่ว่าคือสิเป็นหลายตัวแท้แต่นี่เพิ่นสิให้ตัวออกตัวใดแท้ก็จังให้ไปหลายตัวแท้แต่นี่
ค่ะปู่
แต่ว่าตัวตัวผู้อ่าองค์พระแตกนี่ผู้เลยตีเป็นเห็นตัวนี้เห็นเป็นตัวเลยเด้
ค่ะปู่
แต่ว่าเห็นเป็นเลขสองตัวเป็นเป็นเจ็ดแปดผู้ย่านมันออกเล่ามือนี่นะเพราะว่าเลขตัวนี้เพราะว่าเจ็ดเจ็ดแปดนี่ย่านซื้อบ่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็ให้ทั้งรัฐบาลละแต่ว่าเอาถ้าเทียบผู้ใหญ่อ่าเพิ่นซื้อเลขเล่ามือนี้ออกมือนี้เนาะ
ออกมานี่ค่ะปู่
เอาไปเอาไปเพียงร่องเมืองเพราะว่ามันมันเป็นเลขเม็ดเดียวนะนะเป็นโตพร้อมนะ
ค่ะ
เห็นเป็นโตพร้อมนะเจ็ดแปดเม็ดเดียวเลยนะ
ค่ะ
ปูปูมันใจว่ามันต้องสิมาเล่านะเลขตัวนี้ คือจังเลขตัวคือแต่เลขตัวสิบหกนะ
อืม ค่ะ
คือเลขตัวสิบหกได้เม็ดเดียวกันเพิ่นบอกก็บอกเป็นโตจังซั่นนะมันมันออกเล่านะ
ค่ะ
แต่ก็ให้ทั้งรัฐบาลนะแต่ว่ามันยังไปออกเล่าเนาะ
ค่ะปู่
ตัวนี้ผู้ว่ายันมันออกเล่านี่ตัวนี้ตัวเจ็ดแปดนี่ให้ เอฟ ซี เพิ่นเอาไปทั้งอ่าทั้งเล่าก่อนก็ได้
ค่ะ
เล่าพัฒนาออกตอนแรกนี่เนาะ
ค่ะปู่ได้เป็นโตเนาะค่ะปู่เจ็ดแปดนี่
สื่อท่านอยู่ที่ อืมเจ็ดแปดนี่เลยเป็นโตเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันสิมาเล่าแล้วทั้งรัฐบาลนะแต่ว่าผู้ว่าขันนั้นเอาไปเสี่ยงโชคใช้ทั้งเล่าก่อนนะ
ค่ะ
คนนั้นเขียนลงไปก็มีเลขสามตัว
บ่ทันได้เขียนค่ะ มีตัวใดแหน่คะปู่
มันแต่ว่าคือนักจอมันคือหลายคู่แท้แต่เรากันตีเพิ่มกว่าไปอีกคู่นึงมันสิเป็นสี่คู่ผลไหม
ค่ะ
มันเป็นเลขหลายคู่ไหมผู้เขียนร่วมไว้ก็ผู้ผู้ว่าบ่ได้ว่าเขียนเขียนดอกเขียนไว้ว่าเอ๊ะมันคือบ่เข้าสามตัวเลขซุมนี้มาเขียนไว้ตกกลางคืนมามันคือฝันดีนะ
ค่ะ
ผู้ลงไว้มันมีอยู่เอาเขียนตัวเลขลงก็ได้เด้อ
ค่ะ
มันมีอยู่หกสี่สอง
หกสี่สองค่ะ
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้าค่ะ
แล้วก็ห้าหนึ่งเก้านี่แหละมันมีอยู่สามคู่ผู้เขียนไว้
อืม ค่ะ
แต่ว่าตัวอันผู้ฝันเมื่อคืนนี่ครับมันมาลักษณะตัวเก่านี่ตัวที่อันผู้เห็นข้วยนี่มันมันหวนมันมาสี่สี่เก้า
ค่ะ
มันมาสี่สี่เก้าแต่ว่าเออผู้ให้สี่สี่เก้ามันออกมันออกมันออกสี่สี่หกพอเลขหกกับเลขเก้ามันตัวเดียวกันอยู่แล้วมันหันหัวมันบ่ล่ะ
จ้าปู่
แต่ว่างวดนี้มันจักสิมา ตัวไหนผู้ฝันยังสั่นละเอ้ามันคือฝันลักษณะคือหวดมันออกอันสี่สี่หกแท้จังซี่นะ
ค่ะ
ก็ฝันเป็นสองตอนแต่ว่าตอนเห็นเห็นพระแตกนี่ผู้มั่นใจว่าเจ็ดแปดนะว่าพระเป็นเจ็ดเป็นแปดที่แล้วนะ
ค่ะ
เจ็ดแปดก็มันฝันเป็นสองตอนนะเมื่อคืนนี่
ค่ะได้ค่ะปู่
ฝันเป็นสองตอนฝันตอนหนึ่งเป็นเห็นพระแตกแล้วตอนหนึ่งก็เลยเห็นว่าได้ขี่กล้วยนี่นะ
ค่ะ
อันมันขี่กล้วยวันนั้นมันออกสี่สี่สี่หกกันละ
ค่ะ
มันมันมันหันหัวแล้วขันเป็นตัวกันไว้เขาก็กันไว้น้ำตัวสี่สี่เก้าก็ได้
ค่ะ
อืมพอผู้ผู้ให้หวดนั่นให้สี่สี่เก้านะ
ค่ะ
มันเลขมันไม่ออกสี่สี่หกอาจจะมันจะเป็นหลายตัวอยู่เพราะว่าคนว่าท่านในเน้นเม็ดเดียวนะแต่ว่าตัวตัวเห็นเป็นตัวเดียวดีคือเป็นตัวเจ็ดแปดนะผู้ยัดมันเป็นตะเข่าเล่าก้อนนะ
อืม ค่ะปู่
ตัวมันเป็นตัวนี่เออแต่ขันตีใส่ในน้ำปูแต่เขาว่าอยู่กับกล้วยนี่มันจะเป็นแต่เลขมันจะเป็นเลขสี่หานะผู้ว่านี่ไหมสี่หาหาสี่นะแต่ว่าแต่เลขตัวนี้มันมันออกยากเลขสองตัวนี่
ค่ะปู่
แต่มันมันมันออกยากแต่ว่าคันออกยากมันก็ออกได้เด้
ออกได้ค่ะปู่
ออกออกได้เพราะว่ามันคล้ายๆลักษณะเพิ่นมาย้ำมันเมื่อนั้นผู้บัดให้มันเป็นเลขสามตัวผู้ให้ห้าสี่หนึ่งแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ผู้ให้ห้าสี่หนึ่งมันมันขี่กล้วยมาขี่กล้วยก็เป็นที่ที่ขี่น้ำกล้วยมันก็มันก็คล้ายๆเข้ากันเด้
ค่ะ
เพราะว่าลักษณะกล้วยกล้วยก็เห็นตอนตอนตอนขี่นี่ขี่เป็นกล้วยตัวหนึ่งเพราะว่าขึ้นนั่งทั้งกล้วยกล้วยก็เป็นน้ำสี่ผู้ก็เป็นน้ำหางสินะ
ค่ะ
แต่กันเป็นสองตัวนี่คันแม่นั่นก็เป็นเป็นเลขสี่ห้าสี่ห้าเขียนเขียนสองตัวน้ำก็ได้เขียนสองตัวน้ำก็ได้
สี่ห้าบ่ค่ะปู่
แม่นสี่ห้า
ค่ะ
อันตีเป็นผู้ตอนขี่กล้วยนะเพราะว่าขี่เป็นมันมันสูงกล้วยกับตัวใหญ่บ่มึงเห็นนะเห็นเด็กเฮ็ดให้เห็นชัดชัดเลยนะ
ค่ะ
กล้วยยังไงป้าจนได้ว่ากล้วยป้าคือตัวใหญ่กันไหนปานขี้สร้างอายุสูงหลาย
ค่ะ
อืมก็สิมีตัวนี้ละนี่ก็เลยเพราะว่าผู้ฝันเป็นอย่างที่กันมันมิแต่ได้เห็นเป็นตัวนั่นแหละตัวยุอันตัวยุองค์พระน่ะเป็นเจ็ดแปดนั่นนะ
ค่ะ
อันเป็นตัวเป็นตัวคืออันสิบหกกันนะ
ค่ะปู่
ผู้ยันเป็นเขายันเป็นเขาเล่าก่อนอย่างนี้เพราะว่าเล่าออกมือนี่
ค่ะปู่
ใกล้ได้เวลาไปล่ะ
พอดีค่ะปู่สิบสี่นาทีค่ะปู่
อืม อืมทวนตัวเลขเบิ่งดูมันนั่นบ่มันมีตัวใดเนี่ย
อ่า จ้ะ มีเจ็ดแปด หกสี่สองห้าสี่เก้า ห้าหนึ่งเก้าแล้วก็สี่ห้าค่ะปู่
อืม
ค่ะ
แต่ นั่นขึ้นอยู่กับดวงนำเด้อ เอฟ ซี ก็เลยสิว่าหลายตัวเพราะว่า เพราะว่ากันบ่เอาลงหมดทุกตัวที่ผู้เขียนไว้ก็ อาเทียมันมาตัวใดคู่ใดคู่หนึ่งจังซี่นะ
ค่ะ
ก็เลยเอาลงหมดกันแม่นนั่นกับผู้พี่ดวงก็ที่เข้าสามตัวตรงๆอยู่ดอกที่เพราะว่าผู้ฝันดีนะ
ค่ะ
ผู้ฝันดีตอนลงเขียนตัวเลขนี้ไว้
ค่ะ
เอากับพิจารณาเบิ่งกันมากระจัดกันกับพานเนาะผู้ให้เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะปู่
ผู้ให้เป็นแนวทางนี่ก็ได้ฝันจังซี่ล่ะมัน บนว่าท่านเนี่ยมันเน้นแบบเม็ดเดียวเลยนะ
จ้า
เพราะฉะนั้นก็รอเบิ่งมื้อวันที่หนึ่งอีกทีหนึ่งนะเทีย แต่เขาพูดโดยมากจะได้มือสุดท้ายก็เป็นเป็นเลขตัวเลขหลายตัวนี่บางเทียเพิ่นก็มาให้มือสุดท้ายแบบเม็ดเดียวจังซี่ก็มีนะ
ค่ะ
ก็รอเบิ่งมือวันที่หนึ่งอีกทีหนึ่งเสาร์วันที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
เอาให้มีโชคมีหมานทั้ง เอฟ ซี เอฟมินเด้อ
ค่ะปู่
อ่ามีโชคมีหมานทุกผู้ทุกคนทั้ง เอฟ ซี เอฟมินเนาะ
ค่ะปู่
สี่โมงแลงให้ได้เรื่องประเทศโลกให้แตกสามตัวรถ
จ้า จ้าปู่
อ่ะเจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
อืม เจริญพร
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะ ตัวเลขของปู่นะคะมีหก สี่สอง ห้า สี่เก้า ห้า หนึ่งเก้า สี่ห้าแล้วก็เจ็ดแปดนะคะ พี่น้องคะ ปู่ละว่า เจ็ดแปดนี่ บางเทื่ออาจสิมาแนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนามื้อนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมา ปู่ละปล่อยช่วงมื้อวันศุกร์พอดีมั้งคะ ปู่ละปล่อยอ่าสิบหกนะคะ ปล่อยรัฐบาลไทยนะคะ แต่ว่าสิบหกของปู่เนี่ยก็มาออก เพื่อนบ้านลาวพัฒนานะคะ พี่น้องคะโดยความห่วงใยปู่เราก็เลยว่าให้พิจารณาถ้าเทียบพ่อแม่พี่น้องมัก ตัวนี้ไปซื้อเพื่อนบ้านไว้ก็ได้ว่าซั่นปู่ละว่าเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาจังไดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆเฮงๆปังปังค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ ตัวเลขของปู่กับมีทั้งเบิดทั้งมวลเพียงซ้ำนี่นะคะ พี่น้องคะเอาไว้พอกันไหมกับแอนในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ